ให้ยืนทางไหน
อืมอืม
แสงจะไม่ย้อน โอ้โห เรื่อร่าเลย
เสียงลูกไก่ร้อง
จัดการกล้วยซะหน่อย ไปเรื่อยเลยครับ เราถนัดเลื่อย เขามีมีดแล้วนะแต่เราถนัดเลื่อยโอเค โอ้ยกล้วยพันธุ์เกษตรนี่ครับ หวีเยอะมากเลยลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดน่าจะสิบเจ็ดสิบแปดหวีครับ เนี่ยใหญ่มากเลย ตัดเป็นสามท่อนครับถึงจะเอามาได้ จะยาวมากเลยครับเนี่ยเดี๋ยวดูเลย
มาแล้วลูกน้องมาเต็มเลย
โอเคเลยครับ ขอบคุณครับ